พูดถึงทำมาหากินยังมีอีกเรื่องหนึ่งคุณพิพัฒน์พาไปเรื่องเกษตรแล้วก็พาไปเกษตรให้สุดแล้วกัน
ครับ <laughs> กันนี้เขาเป็นโปรกอล์ฟนะและช่วงนี้เนี่ยเขามีการพลิกฟื้นนะครับมาทำฟาร์มเห็ดออร์แกนิก
ครับ ครับ
ที่ทันสมัยที่สุดในภาคเหนือตอนล่างจะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ ที่ฟาร์มเห็ดเกษตรวิริยะนะครับก็ตั้งอยู่ที่ 304/1 หมู่ที่ 3 ตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ก็เรียกได้ว่าเป็นฟาร์มเห็ดที่ครบวงจร และก็ทันสมัยที่สุดในภาคเหนือตอนล่างครับ
ครับ
โปรอ้วนหรือนายนิทัศน์ขันกสิกรรมครับโปรกอล์ฟชื่อดังผู้ร่วม การเป็นคณะกรรมการตัดสิน All Thailand Golf Tour และก็ระดับโลกอย่าง Asian Tour นะครับก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ครับประกอบกับถึงจุดอิ่มตัว จึงหันมาเปิดฟาร์มเห็ดออร์แกนิกเกษตรวิริยะ ใช้ระบบ SCM ที่ทันสมัยที่สุดในภาคเหนือตอนล่าง ขณะนี้ครับต่อยอดผลิตภัณฑ์เป็นแหนมเห็ดน้ำพริกเห็ดขายดิบขายดี พร้อมเปิดเป็นวิสาหกิจชุมชนให้คนในชุมชนมาเรียนรู้ด้วยนะฮะ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยนะภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยทางโปรกอล์ฟเขาเองเนี่ยใช้วิธีการทำเห็ดซึ่งแต่เดิมทุกคนคุ้นเคยกับการทำก้อนเห็ดเป็นแบบเชื้อขี้เลื่อย
ครับ
แต่โปรเองเนี่ยเลือกใช้วิธีการใช้ฟางอัดก้อนแล้วก็ทำเชื้อเป็นก้อนใหญ่พิเศษสักนิดหนึ่งแล้วใช้วิธีแขวน ถ้าชาวบ้านทำจะทำเขาเรียกว่าทรง A
ครับ
ครับที่ชั้นวางทรง A การทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เขาเรียกว่าก้อนเห็ดนะมีพลังในการขับเคลื่อนเบ่งดอกเบ่งบานท่านผู้ชมดูเถอะงามไม่งามที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นเห็ดสายพันธุ์นางรมนะครับจะเป็นนางรมภูฐานนางรมเทา
ครับ
รสชาติดีครับเป็นที่ต้องการของตลาดเพราะว่าเรากินต้มยำเนี่ยใส่เห็ดก็อร่อย
ใช่
นึ่งเฉยๆกินกับน้ำพริกก็อร่อยหรือว่า
ชุบแป้งทอด <laughs> ผมชอบมาก
ใช่หรือว่าจะบ้านๆเลยนะเอาไป ต้มใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็เป็นประจำอยู่แล้วซึ่งโปรกอล์ฟเองเนี่ยก็บอกว่าขั้นตอน
<laughs> ครับ
SCM เนี่ยหรือว่าโรงแบบปิดเนี่ยนะครับใช้เวลาเพาะราว30วันเห็ด1ก้อนให้ผลผลิตประมาณกิโลครึ่งถึง2กิโลนะครับแต่เขาจะให้แล้วก็พักตัวเว้นกันไปอย่างนี้ซึ่งหลายๆก้อนเองเนี่ยที่มีในโรงเนี่ยก็สามารถให้ผลผลิตราคางามเลยนะครับนี่อยู่ที่กิโลกรัมละ 50-60 บาทอันนี้ผมไม่เชื่อนะเพราะว่าเคยไปสอบถามหลายๆเจ้าเองเนี่ยสายพันธุ์นี้เนี่ยจะอยู่ประมาณ80 บาทนะฮะสร้างราคาดีอันนี้อาจจะเป็นราคาส่งออกจากโรงก็ได้นะฮะ
ครับ ราคาแพงนะ ครับแล้วเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยนะฮะจะจัดตั้งนะครับเป็นวิสาหกิจชุมชนทำให้อุตสาหกรรมเปิดให้ผู้ที่สนใจนะครับมาเรียนรู้และเปิดรับลูกฟาร์มที่ต้องการเพาะเห็ดสำหรับใครที่สนใจนะครับแล้วก็อยากเรียนรู้วิธีการเพาะเห็ดนางรมเทาเห็ดนางรมดำ
ครับ
หรืออยากจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์สามารถเดินทางไปได้นะครับที่ฟาร์มเห็ดเกษตรวิริยะตั้งอยู่ตำบลบึงพระใช้เส้นทางสี่แยกตลาดบึงพระครับเลี้ยวขวา30 เมตรก็จะถึงฟาร์มเห็ดนะครับแล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลได้นะฮะหมายโทรศัพท์ครับ 0804941555 ครับ
แนะนำสำหรับคนทำมาหากินในช่วงนี้นะครับอีกเมนูหนึ่งอยากแนะนำเลยคนที่ชอบทานเห็ดนะตระกูลนางรมนางฟ้าเนี่ย
ครับ
เอามาย่างและทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแล้วท่านจะรู้ว่าโอ้โหมัน delicious
แหมเย็นๆอย่างนี้ด้วยนะ
นะฮะ
<laughs> เดี๋ยวอ่านข่าวจบแล้วผมจะไปหาซื้อเห็ดมาทำมั่งนะ
ครับ